สวัสดีครับวันนี้จะพาไปดูชมสวนคุณยายเนาะป่ะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เออ อันนี้เป็นมะละกอทุกคน อันนี้เป็นมะต้นมะม่วง อันนี้แบบไม่หรือขนุนนั่นเอง อันนี้ต้นมะนาวทุกคน อันนี้ก็ต้นมะม่วงต้นใหญ่มากทุกคน นี่ทุกคน อันนี้ต้นฝรั่ง อันนู้นต้นกล้วย อันนี้ มะพร้าว อันนี้คือต้นมังคุด ต้นมังคุดนี่ต้นมังคุด อันนี้ฝรั่งเหมือนกัน อันนี้ต้นชะอมหรือผักขาดนั่นเองทุกคน ไปจะพาเข้าไปชมตรงนู้นแล้วนะทุกคน เริ่มมาก็จะเจอต้นทุเรียนนะทุกคน ประมาณสี่ต้นนะทุกคน นี่ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง ต้นที่สาม ต้นที่สี่ อุ้ยทุกคน มีต้นที่ห้าด้วย เดี๋ยวพาไปดูต้นที่ห้านะทุกคน ไปไปดูต้นที่ห้ากัน นี่คือทุเรียนต้นที่ห้านะทุกคน ต้นยังเล็กอยู่ อันนี้แตงกวาคุณยายนะทุกคน แตงกวาคุณยาย อันนี้ผักกาดทุกคน ผักกาด อันนี้ก็ ผักกาดเหมือนกัน อันนี้ผักชี อันนี้หอมแบ่งนะทุกคน หอมแบ่ง อันนี้มะม่วงทุกคน นี่ พาไปดูกล้วยนะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูกล้วย พาไปดูกล้วย นี่ทุกคนกล้วยเคยใหญ่ๆเลยทุกคน ไปไปไปดูอีกนะทุกคน ว่าจะเป็นอะไรบ้าง อันนี้ต้น ละมุดทุกคน อันนี้ต้นละมุดนะทุกคน อันนี้ต้นดอกแคนะทุกคน ยังไม่มีดอก อันนี้ต้นฝรั่ง ไปเดี๋ยวพาไปดูตรงอื่นบ้างทุกคน ไปเดี๋ยวพาไปดู อันนี้เป็นต้นมะพร้าวทุกคน ต้นมะพร้าวเรียงยาวไปนู่นเลยทุกคน นี่ทุกคน เนี่ยทุกคน อ่ะ มาตรงนี้นะทุกคน อันนี้จะเป็นขนุนทุกคน เป็นขนุนนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวทุกคน ต้นมะพร้าว นี่ ไปจะพาไปดูตรงนู้นกันทุกคน บรรยากาศก็ดีอยู่นะทุกคน อันนี้ต้นมะยมนะทุกคน นี่ต้นตะไคร้ อันนี้ผักชีใบเลื่อย อันนี้ต้นมะละกอ แต่ต้นมะละกออีกแล้วทุกคน อันนี้พริก ทุกคน อันนี้เป็นต้นมะเขือนะทุกคน ต้นมะเขือ อันนี้มะนาวนะทุกคนอุ้ย มะนาวมีร่วงด้วย เอ้ย เก็บไว้ก่อน ทุกคนมะนาวหอมนะทุกคน อันนี้คือมะนาวหอมนะทุกคน โหทุกคนมะละกอดกมากทุกคน นู่นทุกคนนู่นนู่น นี่นะทุกคนต้นมะละกอดกดกนะทุกคนลูกใหญ่ด้วย นู่นก็มะละกอนะทุกคน โซนนี้มะละกอเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้มะม่วงทุกคน อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ ต้นดอกไม้แล้ว โอ้ทุกคนยอดขี้เหล็ก นี่ทุกคนยอดขี้เหล็กนะทุกคน นี่ทุกคนนู่น